วิธีสลับผู้ใช้ Facebook ง่ายๆครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็โกโอ๊ตครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีสลับผู้ใช้นะครับ ก็คือหรือว่าเปลี่ยน ID นั่นเองนะครับ สลับการใช้ Facebook ครับ ก็คือบางทีเรามี 2 ID เราต้องการจะเปลี่ยนยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนครับ ก่อนอื่นก็คือเราจะมี Facebook ของเราอยู่แล้วถูกไหมครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาตรง ข้างบนนี้ด้านขวานะครับ แล้วก็กดลงมาครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบบัญชีอื่นครับผม โอเค แต่เมื่อถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีบัญชีอื่นตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะกด log out นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดออกจากระบบครับผม โอเคครับพอออกมาสู่ระบบตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดเข้าสู่ระบบบัญชีอื่นครับผม แล้วก็กรอก อีเมลหรือว่า ID ของเราที่เราต้องการไปนะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบครับ โอเคครับว่าเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือบันทึกเข้าสู่ระบบครับเราก็ต้องกดบันทึกครับผม แล้วก็กด บันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบก็คือตกลงครับ โอเคคราวนี้เราก็จะมีอีก ID หนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับโอเคครับจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการสลับบัญชีง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใช้ ID อื่นก็ต้อง log out แล้วก็เข้าอีกอันหนึ่งใหม่นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ